สวัสดีทุกคนนะครับ เฉาก๊วยเต็งหนึ่งมาอีกแล้วนะฮะ วันนี้หน้าหนาวนะครับ ก็มาพร้อมสินค้าใหม่ แต่จริงๆก็ออกขายมาสักพักหนึ่งแล้วฮะกระแสตอบรับดีมากขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็มาเลยอัดคลิปมาให้ทดลองทำเผื่อว่าคนยังไม่รู้ยังไม่เห็นว่าเอ้ยมันทำยากไหมมันทำยังไงนะครับ เราออกมาก่อน3รสชาตินะครับ มีดั้งเดิมชาเขียวแล้วก็ชาไทยนะฮะ เอา วันนี้ทดลองทำง่ายๆนะครับ เป็นคาราเมลนะครับดั้งเดิมแล้วกัน นะครับ คือจริงๆสินค้าตัวนี้มันก็เหมือนกับตัวน้ำเชื่อมแต่ว่า ผมอยากให้ทุกคนระวังเรื่องการเก็บรักษาให้ดีนะครับพยายามให้อยู่ในอุณหภูมิที่เย็นอยู่ตลอดเพราะว่ามันเป็นนมไงฮะ มันไม่ใช่ น้ำเชื่อมหรือไม่ใช่ที่แบบ คือมันเสียง่ายมากนะครับ พวกเชื้อแบคทีเรียมันโตง่ายนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับเปิดฝากระป๋อง เหมือนเดิม นะฮะ ใส่น้ำแข็งน้ำแข็งก็แนะนำเป็นน้ำแข็งป่นนะครับป่นละเอียด ถ้าเป็นหลอดเล็กได้ไหมก็ได้แต่ว่าหลอด ถ้าเป็นป่นละเอียดจะอร่อยกว่านะครับ เปิดฝากระป๋อง ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำแข็งก็ใส่ไม่ต้องเต็มนะครับ แล้วก็ ใส่เนื้อนะครับเนื้อก็เทใส่ไปทั้งผมตวงมาให้เรียบร้อยทั้งเนื้อทั้งน้ำเนี่ยจะพอดีนะครับ กินหมดก็สดชื่นพอดีนะครับ ง่ายๆได้ใจความ นี่ครับ อันนี้ ก่อน จะส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ ใส่น้ำตาล โอทึงนะครับ แต่งหน้ามันหน่อยให้สวยนะครับนี่ขายได้เลยง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากคือสินค้าตัวนี้มัน แตกต่าง ตั้งแต่เรื่องนมสดเรื่องของเนื้อที่ผมตั้งใจทำเนื้อตัวนี้นะฮะ นานมากกว่าจะได้เพราะว่าเนื้อตัวนี้ไม่มีขาย ที่ผมขายอยู่เนี่ยมันไม่มีขายเพราะเป็นเนื้อพิเศษจริงๆ ให้ทำคู่กับนมสด ตัวนี้เฉพาะนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจเรื่องราคา คือจริงๆ ซื้อเยอะก็จะเป็นระดับเรทราคาฮะซื้อเยอะซื้อน้อยก็จะเป็นเรทราคาซื้อเยอะก็ถูกหน่อย นะครับซื้อน้อยก็จะแพงขึ้นไปอีก อันนี้ใครอยากสอบถามก็ถามเข้ามาได้ที่เพจหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนี้ผมตั้งใจทำ ก็ ลองชิมดูนะครับติชมได้